เป็นประเด็นมาพักใหญ่ที่บริษัทประกันบางส่วนต้องการจะบอกเลิกกรมธรรม์โควิดเจอจ่ายจบเพราะมองว่าการระบาดของโควิดนั้นเยอะเกินไปบริษัทไม่สามารถแบกรับไหวได้แต่ว่าทางคปภ.สั่งห้ามเอาไว้กลัวว่าประชาชนจะเดือดร้อนนะครับ ต่อมาเนี่ยทางบริษัทอาคเนย์ประกันภัยยื่นฟ้องคปภ.ทำให้ล่าสุดเลขาคปภ.เตรียมจะขึ้นเบิกความต่อศาลปกครองกลางในวันพรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้ตอน 10 โมงเช้าศาลปกครองกลางนัดไต่สวนคดีที่บริษัทอาคเนย์ประกันภัยจำกัดมหาชนกับพวกรวม2คนยื่นฟ้องเลขาธิการคปภ.โดยขอให้ศาลสั่งเพิกถอนคำสั่งนายทะเบียนที่ออกคำสั่งห้ามบริษัทประกันวินาศภัยใช้สิทธิ์บอกเลิกกรมธรรม์ประกันภัยแบบเจอจ่ายจบ เนื่องจากเห็นว่าคำสั่งคปภ.นี้ไม่ชอบด้วยกฎหมาย โดยเลขาธิการคปภ.ดร.สุทธิพลทวีชัยการจะขึ้นเบิกความด้วยตัวเองเพราะหากศาลปกครองมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราว ดร.สุทธิพลเนี่ยมองว่าผู้เอาประกันภัยนับล้านคนจะไม่ได้รับความเป็นธรรมหากติดเชื้อโควิด -19 ขึ้นมาจะถูกลอยแพไม่สามารถเคลมประกันได้ สวนทางกับสมาคมประกันวินาศภัยไทยที่อยากจะให้บริษัทบอกเลิกประกันได้นะครับโดยยกข้อมูลว่าธุรกิจประกันภัยขาดทุนราวๆ 20,000 ล้านบาทแล้วจากพิษโควิด -19 โดยเฉพาะเจอจ่ายจบ จนทำให้มี2บริษัทถูกสั่งปิดกิจการและมีอีกอย่างน้อย2บริษัทกำลังประสบปัญหาสภาพคล่องทางการเงิน ในมุมของผู้ประกอบการมองว่าหากไม่สามารถบอกเลิกกรมธรรม์ได้จะกระทบต่ออุตสาหกรรมประกันภัยในวงกว้าง เมื่อพูดถึงการเคลมประกันก็คงต้องไปดูตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดนะครับวันนี้ติดเชื้อรายใหม่ 8,167 รายยังไม่รวม ATK อีกเกือบ 1,800 ราย หายป่วยเพิ่ม 3,800 กว่ารายเสียชีวิตเพิ่มวันนี้ 14 รายเสียชีวิตสะสม 21,883 รายครับ